เช่าบวกมาอ๋อคือเราไลฟ์สดขายอยู่แล้ว แต่ผมเซ็นด้านข้างให้ด้วยแล้วกัน ครับแล้วเซ็นแล้วจะขายเซ็นแล้วขายได้เหรอ อ๋อถ้าเซ็นแล้วขายได้ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นหลังกล่อง
ให้เซ็นหลังกองอีกแล้วไหนปากกา
ปากกา
เข้าไป นึกว่าให้จานที่เหรียญ
เรา
26
เหรียญกิ่งเป็นเหรียญกิ่งเนี่ย
ไม่ปากกาใครปากกาเราหรือปากกาเขา อ๋อปากกาเรา
ครับเล่นเหรียญกิ่งต้องลุ้นอยู่ในรังลุ้น
เฮ้ยโอ้โหนี่เหรียญกิ่งเลยเหรอ นี่นะครับ เหรียญกิ่งจะเป็นสองหน้านะครับนี่ให้กล้องดูก่อน
มาใหม่ต่อแถวตรงนี้เลย
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะทำเหรียญกิ่งได้นะครับ แล้วเป็นสองหน้า เอาอีกแล้วไปซูมหน้าน้องอีกแล้วน้องบอกแม่ ไอเจมึงนี่มึงไม่ได้ซูมพระเลยมึงซูมหน้าน้องอย่างเดียวเดียวเนี่ยมันทำมันซูมไปยิ้มไปฮะนี่ นะครับนี่เดี๋ยวให้น้องถือไหม น้องมาถือดีกว่าน้องจับอย่างนี้นะจับขอบอย่างนี้นะ โอเคโอเคอ่ะให้น้องถือดีกว่า เฮ้ยน้องนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เจไม่ต้องยิ้ม
เดี๋ยวก่อนพี่ลองให้กลัวหล่น นี่เหรียญน่ากี่หมื่น
เหรียญ30,000 กว่า
เหรียญหนึ่ง30,000 บาทถ้าหล่นมาก็ กลับบ้านพี่ กลับบ้านใคร กลับบ้านพี่เกอ
บริษัทคนนี้กล้านะมึงได้แว่น
โอเคครับแหมไม่ธรรมดาครับ ตอนนี้เขาถ้าเหรียญหล่นมาอยู่บ้านพี่โก้เลย โอ้โหแต่ละคน
มึงกล้าถาม
อันนี้ให้ทำอะไรเซ็นอะไร
หลังกล่องสีเขียว
กล่องเขียว โอ้โหแม่งใช้
ไม่ต้องหลงไปอยู่ได้เหรอพี่ว่า
โอเคเซ็นเรียบร้อยครับใช้กูทุกอย่าง